สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านพบผมอีกแล้วนะครับ Tik Pluak Daeng วันนี้วันที่หนึ่งพฤษภาคมนะครับวันแรงงานแล้วนะครับผม มาอยู่กับเครื่อง Honda นะครับอันนี้เครื่อง อาร์ สิบแปด นะครับผมอีกหนึ่งปัญหานะที่มีสมาชิกถามมากันเยอะนะครับผมแล้วประสบปัญหากันเรื่องของน็อตขาดนะครับนะใครที่หัดทำรถครั้งแรกๆเนี่ยครับผมเวลาขันตึงมือเนี่ยตึงมือแต่ละคนมันไม่เท่ากันนะครับบางคนคิดว่ามันยังไม่ตึงนะครับก็ขันเข้าอีกนะครับก็ปรากฏว่าน็อตเกลียวขาดนะครับทีนี้น็อตขาดนี่งานเข้าเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีแก้ปัญหากันนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างโดยใช้น็อตฝาครอบวาล์วตัวนี้นะครับนะ เดี๋ยวจะขันเข้าไปนะครับ อ่าทีนี้มาขันเข้ากันนะครับ เนี่ยที่จริงตึงมือนะครับเนี่ยตึงมือผมประมาณเนี้ยพอแล้วนะครับนะแต่ใครที่หัดทำรถแรกๆนะครับยังไม่รู้ว่าตึงมือมันควรประมาณไหนนะครับมันก็จะอัดเข้าไปต่อนะทีเนี้ยอัดเข้าไปเรื่อยๆปุ๊บเนี่ย มันจะขาดได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะอัดให้ดู อืม เนี่ย เสียงแห่งความบรรลัยมาเยือนนะครับแบบนี้ เนี่ย นะครับน็อตขาดนะครับ <laughs> งานเข้าเลยนะครับนะถ้าใครเจอแบบเนี้ยนะครับอ่ะแต่ไม่ต้องตกใจนะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการซ่อมกันนะครับนะแต่ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราต้องถอดฝาครอบวาล์วออกก่อนนะครับนะเพราะมันขาดตรงนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวถอดน็อตฝาครอบวาล์วออกแล้วยกฝาวาล์วออกนะครับ ถอดน็อตออกหมดแล้วนะครับมาถอดฝาครอบวาล์วกันนะครับนี่ โอ้โหสีนะครับ ออกเหลืองคล้ำเลยนะครับนะ อืม เนี่ยครับยางฝาครอบวาล์วคือแข็งมากนะครับนะน้ำมันก็เลยซึมออกรอบๆเนี่ยครับผมอ่ามาดูน็อตตัวที่ขาดกันนะครับ นี่เห็นไหม ขาดอยู่ในรูนะครับนะ อ่าค่อนข้างลึกเลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาถอนออกกันนะครับผมมาอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการถอนเกลียวตัวนี้ออกนะครับก็เป็นเนี่ยชุดถอนเกลียวนะครับนะ นี่ก็มีหลากหลายขนาดนะครับนะ ก็เลือกขนาดนะครับที่มันสามารถเข้าไปในรูได้นะครับนะเนี่ยเดี๋ยวเราก็อาจจะเจาะสว่านเข้าไปนะครับแล้วก็เอาตัวนี้ในการถอนนะครับก่อนอื่นนะครับเพื่อให้เจาะสว่านง่ายนะครับอาจจะตอกนำศูนย์เข้าไปสักทีหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับก็มาเจาะกันนะครับใช้สว่านนะครับผม เล็งดีๆนะครับผมนะ อ่ะ โอเค เนี่ยก็เจาะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้สองมือ มาดูกันนะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้เราเจาะเข้าไปแล้วนะครับนะ ก็สามารถใช้ตัวนี้นะครับ นี่ เนี่ยเอาลงเข้าไปได้เลยนะครับนะ นี่ ก็ใช้ตัวถอนเกลียวนะครับผมนะ อ่า ใส่เข้าไปนะครับ ตั้งให้ตรงนะครับ แล้วก็ตอกมันลงไปนะครับ อืม ตัวนี้รู้สึกจะเล็กไปแล้วนะครับนะ ตอกเข้าไปแล้วมันไม่อยู่นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราเพิ่มขนาดมาเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับนะ อ่า โอเค อันนี้จะฟิตกับรูที่เราเจาะหน่อยนะครับ ก็ตอกลงไป โอเค อ่ะ เนี่ยครับ มันจะแน่นๆแบบเนี้ยนะครับผม เนี่ย จะแน่นๆนะครับ อ่ะ หลังจากนั้น อ่ะ เราลองบิดนะครับ ดูซิว่ามันจะออกหรือเปล่านะครับ อืม ออกไหมเนี่ย เหมือนจะออกแล้ว เหมือนจะหมุนแล้ว หมุนไหม อ้าว เรียบร้อย นี่ ประสบผลสำเร็จเว้ย อิ๊บ ดูใกล้ๆนะ นี่ นี่ เห็นไหมครับผม หลุดแล้วนะครับนะ เกลียวที่ หักไปนะครับนะ นี่ เนี่ยครับ ขันแน่นเกินนะครับ จนน็อตขาดนะครับนะ เราก็ใช้สว่านเจาะรูตรงนี้นะครับนะ เจาะรูน็อตเนี่ยนะครับ แล้วก็ใช้ตัวถอนเกลียวนะครับ มันเป็นเกลียวซ้ายนะครับนะ ถ้าหมุนซ้ายเนี่ย คือมันจะถอนออกนะครับนะ นะ แต่ตัวนี้นะครับ มันเล็กไปนะ ก็เลยขยับมาใช้ตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้ก็จะ ฟิตหน่อยนะครับ ก็ตอกลงไปนะครับ ให้มันฟิตรู เนี่ย แล้วก็หมุนนะครับ มันก็ออกนะครับ เนี่ยนะครับ ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับนะ ในกรณีที่น็อต ขาดนะครับผม แล้วก็ซื้อน็อตตัวใหม่มาใส่กลับเข้าไปนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองเช็คเกลียวดูซิ เกลียวเสียหรือเปล่า อ่า เกลียวไม่เสียนะครับ หมุนลงได้สุดปกตินะครับนะ โอเค ถ้าเกลียวตัวนี้มีปัญหาก็อาจจะต้องซ่อมเกลียวหน่อยนะครับนะ ก็ซื้อชุดตาเกลียวแบบนี้นะครับ ติดบ้านไว้ด้วยนะครับนะ เนี่ยครับ เนาะ โอเค ชุดถอนเกลียวซ้ายตัวนี้นะครับนะ ราคา สี่สิบเจ็ด บาทนะครับนะ ก็ซื้อติดบ้านไว้ก็ดีนะครับ หรือจะหาซื้อของที่แบบอาจจะมีราคาแพงกว่านี้ก็ดีนะครับ เพราะว่าหัวเกลียวเนี่ยมันก็จะมีคุณภาพที่ดีขึ้นนะครับผมนะ ก็สำหรับวิธีการถอนเกลียวนะครับ ที่จริงมันมีอีกหลากหลายวิธีนะครับ เช่นการเชื่อมนะครับ หรือเวลามันไปขาดในจุดต่างๆเนี่ย ก็อาจจะต้องใช้วิธีที่มันแตกต่างกันนะครับ อันนี้มันทำข้างนอกนะครับ มันก็จะเห็นภาพได้ง่ายนะครับ แต่ถ้าทำในรถเนี่ย มันก็จะทำยากกว่านี้ ก็เป็นแนวทางนะครับผมสำหรับใครที่ทำน็อตขาดนะครับนะก็ขอขอบคุณสมาชิกนะครับที่บริจาคท่อนตรงนะครับชุดนี้เอามาเป็นอะไหล่ให้ผมเอามาเป็นนายแบบทำคลิปแบบนี้นะครับผม ขอบคุณมากๆครับโอเคก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับสมาชิกทุกท่านนะครับถ้าดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ yes.
I can swear, I can joke. I say what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys, and you see me holding up my middle finger to the world. Fuck your ribbons and your pearls, pearls. 'Cause I'm not just a pretty girl. I'm more than just a picture. I'm a daughter and a sister. Sometimes it's hard for me to show.